สวัสดีค่ะพบกับช่องเจ๊อ๋อยหอยใหญ่ๆวันนี้เราจะมาเบิ่งเด้อว่าเจ๊อ๋อยได้หยังกินเที่ยง ฮ่าฮ่าฮ่าเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันค่ะมื้อนี้เจ๊อ๋อยหอยใหญ่สิพามากินก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะจ๊ะ มากินกันเลยมาแล้วค่ะมาแล้วน่ากินมากเลยอืออือ เป็นไงคะมีข้าวต้มยำคือเก่าละจ้าเจ๊อ๋อยหอยใหญ่กินแบบนี้ละจ้ามีเกี๊ยวน้ำจ้า มีผักสดน้ำจ้าอู้ยมือไหลมาจากเขามากินกันเลยมีอย่างเนี้ย ก๋วยเตี๋ยว มีเกี๊ยวน้ำจ้าที่สำคัญนะคะ ผักสดผักสด ผักสดเวลานี้ อร่อยมาก เป็นผักนะจ๊ะ เขาเรียกอะไรนะอีตู่ไทย หรือโหระพาจ้า คนบ้านนอกคนบ้านนอกเอิ้นอีตู่ไทย อันนี้คือกันนี่นี่บ้านเฮาเอิ้นสลัด คนในเมืองเอิ้นหยังฮู้บ่ ผักกาดหอมว่าซ่าน พี่น้อง แต่ละท้องที่มันเอิ้นบ่คือกันเนาะ ยายอ๋อยนี่แหล้ว ยายอ๋อยหอยใหญ่นี่แหล้วผักสลัดพุ่นแหล้ว มื้อใดว่างๆสิให้ยายเฮ็ด สลัดลาวให้กินพี่น้องจั่งซี้เลยจั่งซี้เลย ผักกาดหอมว่าซั่นเขาเจ้าเอิ้น ยายอ๋อยก็ซัดใส่สลัดแล้ว บอกลูกครับไปซื้อสลัดให้แม่หน่อย สลัดอะไรล่ะคะแม่ว่าซั่นลูกข่อยก็บ่รู้จัก อุ้ยเบิ่งถ้วยพี่น้องอุ้ยอุ้ยให้พี่น้องเบิ่งคักๆก่อน ค่ะ โอ้ยโอ้ยมันจะบ่เห็น ก๋วยเตี๋ยว มาเลยครับบ่เว้าหลายใหญ่ห่างกินเลย เออเออร้านนี้ดีดีดีอย่างหนึ่งผู้บ่พี่น้องว่าจั่งใดเกี๊ยวแหมเกี๊ยวทอด เติมฟรีไม่อั้น <laughs> เจ๊อ๋อยหอยใหญ่ของฟรีเนาะพี่น้องไปสิบ่มัก <laughs> ว่าซั่นบ่ตุ้ยปานนี้ดอก เพื่อนน่ะกลับบ่ล่ะ อืมมากิน เห็นบ่ล่ะพี่น้อง ร้านนี้สะอาดสะอ้าน รสชาติก็แซ่บ ถ้วยใหญ่ๆจั่งซี้ให้ทายพี่น้อง พี่น้องว่าจักบาท สี่สิบบาท อืม แซ่บ มาจ้ะมา อืม น้องๆมากินน้ำด้วยเขาเจ้าอยากอายกล้องบ่กล้าให้เห็นเดี๋ยวเขาสิมาขอส่วนแบ่ง <laughs> เป็นไดยายอ๋อยหอยใหญ่ เราเพื่อนเมื่อวานไปจับฉลาก มีซองทั้งหมดเจ็ดคน มีเจ็ดซอง มีคนสิบห้าคนทายดูจ้ะเจ๊อ๋อยได้บ่สรุปค่ะ คือเก่าละค่ะบ่ได้ <laughs> ซองที่หนึ่งออกไปเห็นหน้าเล่มเล่อยู่ซองสองซองสามเดินมาหาเจ้าของซองสุดท้ายเหลือสามคนหนึ่งในหันคือยายอ๋อย อาจจะมีเสียงรถในเด้อมันติดทางไหมจ้า
ไม่อ่อย
ยายอ๋อยจับได้ กระเป๋าใส่เงินล้านว่าไม่นล้านธรรมดาเด้น่ะใส่เต็มนั้นได้เป็นร้อยล้านบักใหญ่เดี๋ยวมื้อหลังจะมารีวิวให้พี่น้องเบิ่งน้องรักในของน้องรัก มากหลายใส่เงินล้านให้เห็น พี่น้องได้หยังกินน่ะแซ่บอยู่เด้ฮ้อนๆเนาะสดน้ำ
ได้จักกระเป๋า
อืมนี่น้องถามได้กระเป๋า กับพรมเช็ดเท้าน้องรักน้องรักพรมเช็ดเท้าสีขาวไผสิกล้าเซ็ตพี่น้องน้องข่อยน้องข่อยผู้เจ้าเจ้าดาก
มีแต่เกียง
แซ่บผักผักสด
ไปทำแคบหมูมากิน
น้องข้างบ้านถามอยู่เด้เอาแค่หมูบ่เจ๊ก็ได้ว่ามันราคาเราบ่ได้หมูขาดตลาดก็เลยบอกว่าอืมช่วงนี้น้องเอาแต่ที่เขาเจ้าสั่งออเดอร์ออเดอร์ใหม่บ่รับเนาะดิตนขึ้นเมิดทุกอย่างเอาโลดเดี๋ยวทำนี้สิมาบอกเด้อ เอฟ ซี ทั้งหลายบักซีดาคือกันบักซีดาตะกี้หน้าสวนโลละยี่สิบห้าตอนนี้หน้าสวนโลขึ้นโลละสี่สิบแล้วนะจ้าเขาจะเอามาขายสมัยก่อนเนาะตามสามสิบห้าบาทสามโลร้อยตอนนี้ไม่ได้นะคะโลละสี่สิบบาทสามโลก็ร้อยยี่สิบค่ะแพงหลายเมื่อเช้านี้แม่ยามาบอกว่าปลานิลก็ขึ้นได้อ๋อยปลานิลจากโลละแปดสิบบาทขึ้นเป็นโลละร้อยยี่สิบพี่น้องป้องไปจากนั้นเราก็อาศัยกินถ้วยละสี่สิบห้าสิบบาทเนาะอืม <laughs>
เราพี่ยังไม่เห็นเรารู้
เออแซ่บมีตับน้ำเด้มีตับน้ำ ตับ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  ก่อนจบคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เก็บใบมะกรูดมาให้เจ๊อ๋อยหอยใหญ่ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ เจ๊อ๋อยลาไปก่อน จุ๊บ